สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่ๆกดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูไอ้ขาหมูกระนางเหล่าเกี้ยกันค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้ออกอาการดิ้นตั้งแต่มีข่าวว่าจะมีการไปร้องเรียนที่บก.ปอส.ว่าการขายของออนไลน์ขายกระเป๋ามือสองอันนั้นถูกต้อง เป็นละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไปหมดมันนั่นอีกนี่เฮีย
ว้า
เฮ้ย
เออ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 
อืมเผ็ด
เด็ดนะ ว่าจะกินสักหน่อย
เออ
กินข้าวกินข้าวหนี ไม่ต้อง
อ่าไม่เอา
อยากลงมาเช้าเลยก็ดีเลย
ไม่ต้องมองหน้า
นี่ทำไมข้าววันนี้แข็งจัง
ผสม
อย่าผสมดิไม่เอาข้าวแข็งไม่เอา
มันหมดอ่ะ
ข้าวหมด
แจ้งอยู่เอ้ยมันเย็นวะ
แม่ซื้อตรงไหน
ไม่เอา หนูค่อยไปซื้อ
แมคโครไง
อ๋อไม่ได้ยี่ห้อเก่าที่เรากินใช่ไหมยี่ห้อใหม่ใช่ไหม
มันผสมนิดเดียวเอง
แล้วเมื่อคืนจะมากินแป๊ะ
เดี๋ยวบอก
เจอครับ เอาน้ำชาไหมปั๊มหน่อย ตู้เย็นลูก น้ำเปล่าเลยลูกน้ำเปล่าเลย
หยิบถุงไอ้เนี่ยน้ำนั่นออกก่อน
เออ ขอบคุณค่ะเย็นไหมเย็นเปล่า ไม่เย็นเลย เอาน้ำเปล่ามาเย็นๆน้ำเปล่าให้ป้าหน่อย
เป็นไรตื่นมางี่เง่าเธอ อยากกินข้าว
หิวข้าว
ขอบคุณครับ ของขึ้นเหรอพี่รัก
ปลาร้านัวมากเลย
มันใต้
ของขึ้นเหรอ
เราขายของแท้กลัวอะไร
เอาละให้ต้มมัน
ถ้ามันจะปลอมจริงมันก็ไม่ใช่ความผิดเรา
ใช่ครับคิดอยู่
มันก็ต้องเป็นความผิดของช็อปว่าช็อปเอาของปลอมมาขาย
เออ
ช็อปก็ต้องรับผิดชอบ
เหรอ ไม่ใช่เกือบอ่ะ
ส่วนใช้แจ้งก็ไปรับกรรมตรงนั้นเพราะเขาบอกว่าของเขาเป็นของแท้
อืม
เดี๋ยวหัวออก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะ ตามนั้น
ค่ะหลังจากที่มีการท้าทายมีการพูดกันว่าเพราะว่าค้นพบว่าไอ้กระเป๋าที่เอามาขายแล้วบอกราคาเอามาประมูลเนี่ยนะคะราคาตั้งต้นมันสูงกว่าราคามือสองในท้องตลาด เราอย่างกระเป๋า ยี่ห้อของเกาหลีเนี่ยเราพบว่าในท้องตลาดมือสองราคา 5,500 นายนาทีกับเมียเอามาประมูลโดยบอกราคาตั้งต้นที่ 7,500 นั่นคือถ้าเขาไปซื้อกระเป๋าใบนั้นเขาไม่ได้ซื้อมาเองแล้วเพื่อที่จะ มาใช้เองแล้วเอามาขายนะคะแต่เขาไปซื้อมาจากร้านมือสองในราคา 5,500 และเอามาประมูลขายในราคาเริ่มต้นที่ 7,500 เขาได้กำไรไปแล้ว 2,000 เนาะ โดยที่ยังไม่ได้ประมูลอะไรได้กำไรไปแล้ว 2,000 ถ้ามีคนซื้อในราคาตั้งต้นแค่ 7,500 ไม่มีการประมูลสูงขึ้นอย่างน้อยเขาก็ได้กำไรแล้วสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ก็คือว่าการที่บอกว่า เมียผมซื้อมาใช้เองมันจริงหรือเปล่าตรวจสอบได้ไหม เพราะว่าถ้าเขาซื้อของมือสองมาจากร้านมือสองเขาก็จะต้องมีใบเซอร์ใบอะไรของเขามาอยู่แล้ว สำหรับตัวดิฉันไม่ได้มองว่าปลอมหรือไม่ปลอมเพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องกระเป๋าแต่มองว่า ไม่ได้ให้ข้อเท็จจริงทั้งหมดกระเป๋าพวกนั้น จะซื้อมาใช้เองหรือว่าไปซื้อมาเพื่อเอามาขายมือสองโดยเฉพาะโดยอาศัยชื่อเสียงของจำเลยสองผัวเมียว่า ทำการประมูลเพื่อช่วยจำเลยสองผัวเมียและทำให้ FC ของจำเลยสองผัวเมีย ยินดีที่จะถูกหลอก ยินดีที่จะถูกหลอก พอหลังจากที่มีการ ทนายสมเกียรติพูดว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องนี้ ที่บก.ปอส.นะครับปราบปรามอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับทางเศรษฐกิจทั้งหลายพวก การเล่นแชร์พวกการอะไรอย่างนี้พวกการขายของละเมิดลิขสิทธิ์หรือฉ้อโกงในการค้าขายให้ข้อมูลไม่ตรงไปตรงมาอะไรแบบนี้ก็จะขึ้นอยู่กับบก.ปอส.ทั้งสิ้น ทั้งฝ่ายนายนาทีใจบุญที่ ลบ ไลฟ์สดทั้งหมดที่เคยไลฟ์ขายกระเป๋าขายของมือสองเนี่ยนะคะลบออกโดยอ้างว่าออกมาตอแหลอ้างขึ้นจาก แนวคิดของ น้ำตาลเปรี้ยวว่าเป็นเพราะติดลิขสิทธิ์ เรื่องเพลงติดลิขสิทธิ์เรื่องเพลงก็เลยต้องลบออกซึ่งเพิ่งมาลบออกตอนมีปัญหาว่ามีคนจะตรวจสอบว่ากระเป๋าพวกนี้ตกลงมันของจริงของแท้ราคาเป็นอย่างไรลบออกหมดนะคะไอ้ขาหมูก็รับศพอ้างว่าเอ้ยกูลบเพราะว่ากูติดลิขสิทธิ์กูเพิ่งมารู้กูเพิ่งมานึกได้ซึ่งที่จริงมันเป็นการแถที่โคตรจะสีข้างถลอกนะคะทั้งน้ำตาลเปรี้ยวทั้งไอ้ขาหมู ทุเรศมาก วันนี้ดิฉันบอกแล้วว่าไอ้คนพวกนี้มันซื้อของมาแล้วของมันลงทุนไปแล้วเนี่ยนะคะ ถ้ามันไม่เอามาขายมันก็จะขาดทุนเพราะฉะนั้นมันก็จะหน้าด้านขายกันอยู่นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้มันให้ FC ของพอตอที่ซื้อว่ายินดีจ่ายคือยินดีถูกหลอก ยินดีถูกหลอก และคนพวกนี้ เสร็จปุ๊บก็จะเก็บคลิปไว้เป็น private ทันที เพื่อที่จะไม่ให้มีใครดูดคลิปไว้ได้เอาไปตรวจสอบราคาได้แต่ถ้าคน ดิฉันแคปเอาไว้บางอันบางคำนะคะแคปเอาไว้บางส่วนเดี๋ยวไปหาราคาเดี๋ยวจะมีอีกคลิปทำให้ดูเพื่อไปหาราคาว่าไอ้กระเป๋าที่เขาเอามาขายเนี่ยแล้วบอกราคาซื้อมาเท่านี้ ในตลาดมือสองมาราคาเท่าไหร่กัน เดี๋ยวค่อยทำให้ดูค่ะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ออกมาดิ้นกันทั้งผัวทั้งเมียโดยตอนนี้นางเหล่าเกี้ยออกมาพูดทำนองว่า ถ้ามันปลอมร้านก็ปลอมเองร้านเป็นร้านที่เอาของปลอมมาขายมัน คือมีการดิ้นรน มีการบอกว่าติดต่อไปทางร้านที่เอาของที่ไปเขาไปซื้อของพวกนี้มาแล้วทางร้านเนี่ยพร้อมจะแจ้งความคนที่กล่าวหาว่าร้านเอาของปลอมมาขายพร้อมจะดำเนินการ คือตั้งแต่เมื่อวาน ออกคลิปมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7จนถึงวันนี้นะคะ7คลิปที่เกี่ยวข้องกับการจะต่อสู้เรื่องกระเป๋าเนี่ยแต่ยังไม่มีการดำเนินการอะไรยกเว้นว่ามีการโทรไปหารัชพลจริงค่ะ ที่บอกก็ปรึกษารัชพลมีการโทรไปปรึกษารัชพลจริงรัชพลก็ให้คำปรึกษาในฐานะทนายคนหนึ่งเท่านั้นแต่ไม่ได้รับทำคดีนี้โดยที่รัชพลเองก็รู้อยู่ว่า ใครจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเขาไม่ได้สนใจด้วยเพียงแต่ใครมาขอคำปรึกษาเขาก็ให้คำปรึกษาอย่างที่ทนายคนหนึ่งควรจะให้คำปรึกษาเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ารัชพลเข้าข้างไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้นะคะเขาตั้งคำถามรัชพลก็ตอบในฐานะทนายในฐานะนักกฎหมายว่าถ้ามีกรณีอย่างนี้มีคนมาใส่ร้ายอย่างนี้ต้องทำอย่างไรรัชพลก็ตอบไปตามเนื้อผ้านะคะไม่ได้หมายความว่ารัชพลจะเป็นคนทำคดีให้รัชพล ไม่ได้ทำคดีให้นะคะแค่ให้คำปรึกษาเท่านั้นเอง ตามหลักที่นักกฎหมายคนหนึ่งจะ ให้คำถ้ามีคนมาถาม ต้องบอกว่าไอ้ขาหมูเนี่ยพยายามที่จะเอ่ยชื่อรัชพลเพราะอยากจะทำให้เชื่อว่ารัชพลจะทำคดีนี้ให้เพื่อเอามาสู้กับทนายสมเกียรติเราต้องมองความจริงว่า ตัวพวกมันมีทนายที่จ้างเขียนคำร้องไม่กี่คำร้องจ่ายไปตั้ง 3-4 หมื่นทำไมไม่ใช้ทนายของมันที่มีอยู่ ทำไมต้องไปปรึกษากับรัชพลนั่นคือต้องการที่จะเอาชื่อรัชพลมาอ้างเท่านั้นเองค่ะแต่บอกไว้ก่อนนะคะดิฉันไม่ได้คุยโดยตรงแต่ดิฉันฝากใครบางคนไปคุยกับรัชพล รัชพลบอกว่าเขาให้คำปรึกษาในฐานะมีคนมาถาม ความรู้ทางกฎหมายว่าเกิดกรณีนี้ทำยังไงเขาก็ให้คำปรึกษาไปตามเนื้อผ้า ไม่ได้รับทำคดีไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เป็นไปตามข้อกฎหมายเป็นไปตามข้อเท็จจริงเท่านั้นเอง เขาไม่ได้รู้ว่ามีใครทำอะไรอะไรยังไงใครขายของมือสองใครขายของปลอมขายของไม่ปลอมใครหลอกจกตา FC ตัวเองอะไรยังไงรัชพลไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะคะดิฉันยืนยันให้รัชพลตรงนี้เนาะ ทีนี้จากการที่ดูเนี่ยดิฉันมองว่าทั้งสองผัวเมียเนี่ยนั่งดิ้นกันตลอดเวลานั่งท้าไปนู่นไปนี่เดี๋ยวผมจะไปสภาทนายไปร้องเรียน ยังไม่ทำสักทีรอดูค่ะว่าเมื่อไหร่จะทำ รอดูเหมือนกันทางฝั่งนี้เขาก็รอให้คุณไปร้องคุณไปทำคุณไป แจ้งความเมื่อไหร่จะทำสักทีรออยู่เหมือนกันค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะทำคลิปหลอกแดกจกตา FC ยังไลฟ์ขายของไปเรื่อยสังเกตดูนะคะไลฟ์ขายของงวดนี้ถ้าเป็นของที่มียี่ห้อจริงๆแล้วดูจะซื้อมาจริงราคาจะไม่ดั้มลงไปมากนะราคาจะไม่ดั้มลงไปมาก แต่ของบางอย่างเนี่ยดั้มราคาจนบอกซื้อมา 20,000 กว่า ขายแค่10,000 เดียวขายแค่ 8,000 อันนี้แปลกค่ะอันนี้แปลกๆเดี๋ยวเรารอดูกันค่ะว่าใครจะแน่ระหว่างทางฝั่งของทนายสมเกียรติหรือฝั่งทีมอีเหล่าเกี้ยกับไอ้ขาหมูรอดูว่าใครจะแจ้งใครก่อน ถ้านั่งพูดกันอยู่เงี้ยพวกเราก็ คือ ดู รอดูแล้วกันค่ะว่าใครจะแจ้งใครก่อน หรือใครจะได้นั่งแต่พูดว่าจะแจ้งจะแจ้งจะแจ้งไม่เอากันสักทีหนึ่งเราก็รอให้ฟัดกันอยู่เนี่ย รอดูด้วยใจจดจ่อใครจริงใครเท็จ ในขณะเดียวกันดิฉันแคปภาพและแคปราคาอะไรบางอย่างมาได้เดี๋ยวจะไปตรวจสอบดูว่าราคาในตลาดมือสองเนี่ย มันเป็นยังไง FC พอตอโดนจกตาอีกแล้วหรือไม่ รอดูคลิปต่อไปค่ะ